ช่วงสาระน่ารู้กับ JJMonKey โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่กับหอคอยใต้ดินชั้นที่ 14 ครับผม โดยข้อระวังของวันนี้ก็คือมอนมี skill ที่จะลบ damage พลังโจมตีกายภาพแล้วก็พลังโจมตีเวทครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ควรจะมีตัวที่ buff ลบเกราะมอนด้วยครับ หรือไม่ก็ buff เพิ่มพลังโจมตีครับผมเพื่อที่จะได้ฆ่ามอนได้อย่างรวดเร็ว ก็รายละเอียดก็สามารถชมได้ในคลิปเลยครับ รายละเอียดเพิ่มเติมครับ S อาจจะไม่จำเป็นต้องเอาไปก็ได้ครับ เพราะว่าจูฟี่มี damage ที่แรงพอที่จะฆ่าได้อยู่แล้วครับ ข้อระวังที่2นะครับ วันนี้อย่าเอาราเชลไปครับ เพราะว่าของเบ้งมี skill ป้องกันนกไฟราเชลครับ จะทำให้เราลบเกราะแล้วก็ลบ damage ไม่ได้ครับผม